ตอนนี้ครับวันนี้เราจะมาสอนแก้แคกโปรแกรมนะครับประกอบพื้นฐานนะครับ ให้เรา py นะครับ Python นะครับผม แล้วก็ e นะครับ แล้วก็โปรแกรมเราจะแคกนะครับ แล้วก็เอาตรงนี้นะครับ มามาค้นหาอันนี้นะครับ ก็เป็น pyc นะครับ pyc ก็รันได้นะครับ เนี่ยครับรันได้ครับ แล้วก็ cmd เหมือนเดิม ก็ต่อด้วยนะครับ ก็มา pycd นะครับ แล้วก็โปรแกรมเรานะครับ ที่เพิ่งออกมาแล้วก็ลูกศรนะครับ แล้วก็ที่จะ แล้วก็เขียนตั้งอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จุด py เนี่ยครับก็เดี๋ยวลองรันนะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็รันได้นะครับ มาดูซอสกันนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ครับขอบคุณครับ